ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู
สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์คุณครูท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นแม่พิมพ์และเป็นแบบอย่างที่ดีของนักเรียน ประวัติและผลงานของท่านจะเป็นอย่างไรนั้น ขอเชิญพบกับคุณครูอุ่นจิต พัฒน์ภากุลค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณครูครับผมอยากทราบประวัติของคุณครูอะครับว่า ประวัติความเป็นมาทำยังไงคุณครูถึง ได้มาบรรจุครูที่นี่คุณครู มีประวัติอย่างไรบ้างครับอ่ะอย่างพอสังเขปครับ
สำหรับประวัติส่วนตัวของคุณครูนะคะ คุณครูชื่อ นางอุ่นจิตพัฒนากุล ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านเซี่ยวน้อย อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิค่ะ เริ่มแรก คุณครูได้ไปเรียน วิชาชีพครูที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยนะคะ สมัยก่อนเรียกว่าวิทยาลัยครูเลย เมื่อเรียนอยู่2 ปี คุณครูก็ไปสอบ ยังไม่ทราบซึ้งอะไรค่ะ คือเรียนไปตามหน้าที่เห็นเขาเป็นครูกันเยอะ ก็พอเรียนได้2 ปี คุณครูก็มาสอบเจ้าหน้าที่ผดุงครรภ์ปรากฏว่าสอบได้ ก็เลยละจากเจ้าหน้าที่ผดุงครรภ์ไปสอบ ปรากฏว่าสอบได้อีก ก็เลยไปเรียนอยู่2 ปี ทำงานใช้ทุนเขาอยู่2 ปี 4 ปีค่ะ พอไปทำงานรู้สึกว่าความก้าวหน้าในอาชีพมันไม่ดีเท่าครูนะคะ ตามที่ศึกษามาก็เลยกลับมาสอบบรรจุ ก็ปรากฏว่าสอบได้ ก็บรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านบุ่ง 14 ราชบำรุง อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมินะคะ
ครับผม
เมื่อปีพ.ศ. 2525 หลังจากนั้นคุณครูก็ย้ายติดตาม สามีนะคะ สามีสอบเป็น ผู้บริหารโรงเรียนได้ นะคะ ที่ตำบลบ้านเล่าเนี่ยค่ะตำบลบ้านเล่าอำเภอเมืองชัยภูมิก็เลยย้ายติดตามสามีมาตั้งแต่พ.ศ. 2531
ครับ
มารับราชการที่โรงเรียนบ้านเซี่ยวน้อยจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
ครับจากที่ผมได้ฟังประวัติของคุณครูมาข้างต้นแล้วก็อยากจะทราบผลงานนะครับการที่คุณครูเป็น ครูแล้วมีผลงานที่น่าภาคภูมิใจหลายอย่างขอยกตัวอย่างมาสัก สองตัวอย่างได้ไหมครับ
ค่ะ หลังจากที่ครูมาเป็นครูนะคะ ครูก็มีผลงานมากมายหลายอย่าง เพราะว่าครูมีความรักในอาชีพครูเมื่อได้มาเป็นครูแล้วรักและศรัทธาในอาชีพมาก สิ่งไหนที่เกิดประโยชน์ต่อนักเรียนครูจะถือว่ามาเป็นอันดับหนึ่ง
ครับ
นะครูก็เลยพยายาม ศึกษาหาความรู้จริงๆแล้วครูมีพื้นฐานมาแค่ปกศ ประวัติการศึกษาครูนะคะความรู้น้อยมากถ้าเทียบกับปัจจุบันคือจบมศ3สมัยก่อนจะไปเรียนปกศ2ปีครูมีความรู้แค่นั้นแล้วครูก็ทิ้งไป4ปี ไปประกอบอาชีพอื่นแล้วรู้สึกว่ามัน จะไม่เจริญเข้าอาชีพครูครูก็มาเป็นครูครั้งแรกครูก็ยัง ไม่ได้ผลงานมากเท่าที่ควรยังไม่ได้สร้างสรรค์ผลงานมากนะคะพอครูเข้ามาเป็นครู แล้วครูก็ไปศึกษาต่อค่ะศึกษาหลังจากนั้นนะคะจบพมคุณครูก็มีโอกาสได้ไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช จนจบวิชาเอกประถมศึกษา แล้วตอนนี้มันจะจุดประกายในความเป็นครูอย่างมากเพราะครูได้อ่าน จากหนังสือที่ศึกษานะคะมีความรู้แล้วก็นำความรู้นั้นมาใช้ เพราะว่าครูเริ่มพัฒนาตัวเองเมื่อปีมากๆนะเมื่อปีพ.ศ. 2535 พอได้อ่านได้เรียนแล้วได้นำความรู้มาพัฒนางาน ปีนั้นคุณครูได้เป็นครูดีเด่นภาษาไทย ระดับ อำเภอเมืองชัยภูมิเมื่อปี 2535 นะคะ
ครับ
แล้วก็ได้รับรางวัลการประกวดสื่อการสอนรองชนะเลิศในงานวันประถมศึกษาแห่งชาติในปีเดียวกัน หลังจากนั้นคุณครูก็ไปศึกษาอีก หนึ่งใบนะคะปริญญาตรีอีกหนึ่งใบคือวิชาเอกภาษาไทยของ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเหมือนกันยิ่งจุดประกายพอครูมีความรู้เยอะคุณครูก็มีความรู้ที่จะมาพัฒนานักเรียนได้อีกเยอะเพราะว่าคุณครูชอบทางภาษา หลังจากนั้นคุณครูก็ส่งเสริมเด็กเรื่อยมา รางวัลที่ครูภูมิใจมากๆก็คือคุณครูได้พานักเรียนเขียนเรียงความ ส่งไปขอทุนการศึกษาของ มูลนิธิเทียมโชควัฒนาปีละ5ทุนติดต่อกัน5ปี นะและนักเรียนได้คนละ 1,500 1,500 ต่อปีก็มีเขียนเรียงความเรื่องของหมู่บ้านเรื่องอะไรเนี่ย ก็ได้หลังจากนั้นมานะคะ พอปีล่าสุด ที่คุณครูภูมิใจมากอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณครูไปได้รางวัลระดับประเทศโครงงานอาชีพ นะคะเขาจะมีการประกวดระดับเขตพื้นที่ระดับภาค แล้วก็ระดับประเทศครูได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2รางวัลเหรียญทองตามใบประกาศใบนี้นะคะที่ครูได้มา ระดับประเทศเมื่อปี 2556 ที่เมืองทองธานีค่ะ พอปี 2557 คุณครูก็ได้รับรางวัล 100,000 ครูดีครูเอาผลงานที่ผ่านมามาเขียนส่งรายงานรางวัล 100,000 ครูดีได้เป็นเกียรติบัตรใบนี้นะคะแล้วก็ได้รับเหรียญ 100,000 ครูดีเช่นกันคือเหรียญนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะครูยังมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตนเองพัฒนานักเรียน ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอะค่ะยัง มีความสุขที่จะได้พัฒนาค่ะยังมีความสุข
มีความสุข ก็ขอขอบคุณ คุณครูอุ่นจิต พัฒนากุลนะครับที่ได้เสียสละเวลามาให้ข้อเสนอแนะและให้ความรู้กับพวกผมขอขอบคุณครับ
ยินดีค่ะ
ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มีพ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที